ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUDDU CHANEL โรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู่ ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 ตำบลกุดดู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 164 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน จุดเน้นที่ 1 นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ฮู้จักความทุกคน ผลการดำเนินงาน โครงการที่ 1 โครงการนักเรียนสพปนพเขต 1 ฮู้จักความทุกคน นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู่ทุกคน ได้รับการประเมินโครงการฮู้จักความทุกคน ผลการประเมินนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู่อยู่ในระดับดี 100% โครงการที่ 2 โครงการยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู่ทุกคนได้รับการประเมินโครงการยิ้มง่ายกราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ ผลการประเมินนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู่อยู่ในระดับดี 100% จุดเน้นที่ 2 นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้คิดเป็นทุกคน 3RS 8C ผลการดำเนินงาน สรุปผลการคัดกรองวิชาภาษาไทย การประเมินวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษเป็นปัจจุบัน การจัดกิจกรรมการอ่านการเขียน 1. การประกวดการอ่านการเขียนเรียงความ 2. การอ่านจับใจความตามแนวพิซซ่า 3. ท่องบทอาขยานทำนองเสนาะก่อนเรียน 4. อ่านคำและเขียนตามคำบอกคำศัพท์พื้นฐาน 5. กิจกรรมสอนซ่อมเสริม นักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องการอ่านการเขียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง การคิดคำนวณ 1. การท่องสูตรคูณก่อนเรียน คิดเลขเร็ว วิเคราะห์โจทย์ปัญหา 2. กิจกรรมสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องการคิดคำนวณ ด้านวิชาภาษาอังกฤษ 1. ส่งเสริมและแนะนำให้ผู้เรียนรู้จักใช้เทคโนโลยี หรือแอปพลิเคชัน เพื่อศึกษาและค้นคว้าเพิ่มเติม 2. จัดกิจกรรม English is Easy โดยส่งเสริมให้นักเรียนถ่ายทอดทักษะภาษาอังกฤษผ่านภาพยนตร์สั้น 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารผ่านช่องออนไลน์ หรือ On Hand จากประโยคง่ายๆ และยังมีการประชุม PLC ของคณะครู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในเรื่องการจัดการเรียนการสอน เรื่องนิทานสอนใจสายใยความรู้ ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 จุดเน้นที่ 3 เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้านอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน ส่งครูเข้ารับการพัฒนา และนำความรู้ที่ได้รับมาจัดกิจกรรม พัฒนานักเรียนปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง จัดหาสื่อเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม จัดสภาพแวดล้อม ภายในและภายนอกห้องเรียน ให้เหมาะสมและเอื้อต่อการจัดกิจกรรม ครูจัดทำแบบประเมินตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้านอย่างต่อเนื่อง และมีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอจากท่านผู้อำนวยการ การประเมินพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้าน ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 85.26 จุดเน้นที่ 4 การประกันคุณภาพภายใน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนชุมชนบ้าน KUDDU มีมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 คณะครูทุกคนมีการประเมินตนเองรายบุคคล มี SAR สถานศึกษา จุดเน้นที่ 5 การประกันโอกาสทางการศึกษา ผลการดำเนินงาน คัดกรองเด็กพิเศษ จัดทำแผนการสอน เป็นรายบุคคล โดยในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนเด็กพิเศษในระบบเซตทั้งหมด 35 คน และมีครูพี่เลี้ยง 1 คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผน IEP IIP ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนในวัย 3-6 ปี ที่เป็นนักเรียนในเขตบริการเข้าเรียนจำนวน 15 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เปิดโอกาสให้นักเรียนเขตบริการเข้าเรียน 100% ติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน เพื่อนำสู่ระบบการศึกษา จุดเน้นที่ 6 การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ด้วย Active Learning ผลการดำเนินงาน ทำหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดโครงสร้างหลักสูตรกลุ่มสาระเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ รายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์วิถีใหม่ และนำหลักสูตรต้านทุจริตมาใช้ จุดเน้นที่ 7 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT O-NET และ PISA มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT และ O-NET ในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดกิจกรรมเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้กระบวนการวิจัย มีนวัตกรรม ผลงานที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จุดเน้นที่ 8 การน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินการโดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณภาพชีวิตของนักเรียน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทำให้โรงเรียนได้รับความชื่นชมจากผู้ปกครอง ชาวบ้าน ผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจ จุดเน้นที่ 9 การดำเนินการโครงการ Zero Waste School การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในสถานศึกษา ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี วิธีการดำเนินการ จัดหาถังขยะ 4 ประเภท เพื่อให้นักเรียนฝึกคัดแยกขยะได้ถูกต้องและพอเพียง จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนักและมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำใบความรู้ใบงาน และให้ความรู้หน้าเสาธงเดือนละ 2 ครั้ง จัดกิจกรรมขยะมีชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง กระถางดอกไม้จากขวดพลาสติก ผลการดำเนินงาน ครูและนักเรียนมีผลงานสิ่งประดิษฐ์จากขยะรีไซเคิลที่เป็น Best Practice ของโรงเรียน นายสราวุธ บัวคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู่ ได้ดำเนินงานตามข้อตกลง PA 1 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดังนี้ ได้บริหารงานวิชาการ และเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนปฏิบัติการ มีหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน วิเคราะห์ผู้เรียน การจัดการระบบดูแลนักเรียน จัดทำแผนการสอน และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม นิเทศ ติดตาม และ PLC ร่วมกับคณะครู เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงาน ปีการศึกษา 2565 ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้จัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการ นำเสนอผลงานนักเรียน และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ได้รับความชื่นชมจากผู้ปกครองและชุมชน